สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากกลุ่มดาวซินโดรม
พวกเรามาจากกลุ่มดาวซินโดรม วันนี้พวกเรานะครับจะมานำเสนอหัวข้อผู้คนระคายเคืองจากผงซักฟอกนะครับ โดยสมาชิกของพวกเรานะครับ จะมีดังนี้ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวกรติสมหมาย มาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสองค่ะ โรงเรียนเสริมงามวิทยาคมค่ะ
สวัสดีครับกับผมนายนรินทร์เทพวงศ์นะครับ มาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสองโรงเรียนเสริมงามวิทยาคมครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวประกายมาศกาแก่น อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสองจากโรงเรียนเสริมงามวิทยาคมค่ะ
สวัสดีครับผมนายณัฐพงษ์ยาอินมาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสองโรงเรียนเสริมงามวิทยาคมครับ
โดยพวกเรานะครับมีครูที่ปรึกษานะครับ ชื่อว่าคุณครูปิยะดนัยวิเคียนครับ การระบุปัญหานะครับ พวกเรานะครับได้รับทราบปัญหามาก็คือ ผู้คนนะครับได้ระคายเคืองจากผงซักฟอก เนื่องจากนะครับในผงซักฟอกนะครับ มีสารเคมีปนเปื้อนอยู่นั่นเองครับ การรวบรวมแนวคิดและปัญหาที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็คือพวกเรานะครับได้รวบรวมแนวคิดและวิธีการสำรวจนะครับ พวกเรานะครับได้รวบรวมข้อมูลในชุมชนนะครับ ว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการระคายเคืองจากผงซักฟอก เนื่องจากนะครับผงซักฟอกนะครับ มีสารเคมีปนเปื้อนอยู่นะครับ รวบรวมข้อมูลและแนวคิดที่เกี่ยวข้องกับปัญหาแล้วนะครับ ก็คือการใช้ความรู้มาสร้างทางเลือกต่างๆ ในการแก้ปัญหาครับ และต่อไปนะครับก็คือเปรียบเทียบข้อดีข้อเสียในการลดการระคายเคืองจากผงซักฟอกนะครับ โดยคำนึงถึงค่าใช้จ่าย ความปลอดภัยผลกระทบ ต่อคนที่แพ้ครับ โดยพวกเรานะครับมี สาม วิธีนะครับก็คือวิธีที่หนึ่งนะครับก็คือการนำผลไม้นะครับ มาเป็นน้ำยาซักผ้า และวิธีที่สองนะครับการนำผลไม้นะครับมาเป็นสบู่ และวิธีที่สามนะครับก็คือ การนำผลไม้นะครับมาเป็นผงซักฟอกครับ
วิธีการแก้ปัญหา พวกเราจะทำการออกแบบสร้างน้ำยาซักผ้าเพื่อลดการระคายเคือง จากสารเคมีจากผงซักผ้า
ส่วนวิธีการวางแผนนะครับ พวกเรานะครับได้วางแผนการสร้างน้ำยาซักผ้านะครับ โดยมีดังนี้ครับ
ขั้นตอนที่หนึ่งวางแผนปฏิบัติงานแบ่งหน้าที่ชนิดที่การปฏิบัติงาน ขั้นตอนที่สองศึกษาสรรพคุณของผลไม้ที่นำมาทำทำน้ำยาน้ำยาซักผ้า ขั้นที่สามเตรียมวัตถุดิบอุปกรณ์ในการทำคือส้มโอ ส้มเขียวหวานแอปเปิ้ลองุ่น ขั้นตอนที่สี่ลงมือปฏิบัติทำน้ำยาซักผ้า ห้าออกแบบบรรจุภัณฑ์ในการใส่น้ำยาซักผ้า หกลงมือปฏิบัติ ประดิษฐ์บรรจุภัณฑ์ทำจากกระดาษแข็ง เจ็ดทดลองใช้น้ำยาซักผ้า จากผลไม้กับคนในกลุ่ม แปดทำการทดลองน้ำยาซักผ้ามาใส่ในบรรจุภัณฑ์ที่สามารถเก็บรักษาได้ไหมทำและทำการทดลองใช้ เก้าทำการสรุปผลใช้พบว่ามีผลดีต่อตัวเราหรือเปล่า สิบทำการแบ่งปันความรู้ผ่านโลกโซเชียลและรณรงค์การใช้น้ำยาซักผ้าจากผลไม้
ค่ะ การทดสอบและการประเมินผลนะคะ พวกเราได้รวบรวมคะแนนมาเป็นประเด็นค่ะ ประเด็นที่หนึ่งนะคะ มีความปลอดภัยในการใช้งาน สี่ คะแนนค่ะ ประเด็นที่สองนะคะ วัสดุหาได้ง่ายในการสร้าง สี่ คะแนนค่ะ ประเด็นที่สามนะคะ อายุการเก็บรักษาได้ สาม คะแนนค่ะ ประเด็นที่ สี่นะคะ กลิ่นหอมได้ สาม คะแนนค่ะ ประเด็นที่ห้านะคะ ขนาดของขนาดพกพาได้ สาม คะแนนค่ะ ประเด็นที่หกนะคะ ปริมาตรในการใช้น้ำยาได้ ห้า คะแนนค่ะ แล้วมาต่อกันที่ประเด็นที่เจ็ดนะคะ ช่วยการลดการแพ้ระคายเคืองได้ ห้า คะแนนค่ะ ประเด็นที่แปดนะคะ เวลาการผลิตได้ สี่ คะแนนค่ะ ประเด็นที่เก้านะคะ บรรจุภัณฑ์แข็งแรงได้ สาม คะแนนค่ะ ประเด็นที่สิบนะคะ ขวดใส่น้ำยามีความเหมาะสมได้ สาม คะแนนค่ะ
แนวทางการแก้ไขปัญหานะคะ ผลจากการสำรวจพบว่าการใช้บรรจุภัณฑ์อาจทำให้เก็บรักษาไว้ได้ไม่นาน เราจึงปรับปรุงแก้ไขโดยการออกแบบกล่องบรรจุภัณฑ์ที่ใช้ได้นานค่ะ พบว่าเราสามารถแก้ไขข้อบกพร่องนี้ได้ค่ะ
และก็มาเข้าสู่วิธีการทำกันเลยนะคะ โดยวัสดุอุปกรณ์ของพวกเรานะครับ มีดังนี้ครับ
ตาหลิวกับหม้อค่ะ
และมีหัวเชื้อและน้ำเปล่าด้วยนะครับ
และมีองุ่นครึ่งกิโล แอปเปิ้ลสามผล และส้มสิบลูกค่ะ
และยังมีส้มโออีกสองลูกนะครับ
ผลไม้นะครับ โดยพวกเรานะครับจะมีผลไม้นะครับอยู่สี่ชนิดนะครับ ก็คือ แอปเปิลครับ องุ่น และก็ส้ม และก็ส้มโอครับ โดยเราจะคั้นน้ำองุ่นเป็นอันดับแรกนะครับ และขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะเทน้ำเปล่าผสมลงไปนะครับ เพื่อให้ได้น้ำเพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยพวกเราจะทำการกรองนะครับ เพื่อให้ไม่ได้เศษนะครับ ได้แค่น้ำองุ่นเปล่าๆนำน้ำนะครับ มาเติมใส่ในน้ำส้มคั้นนะครับ เพื่อได้ให้ปริมาณที่มากขึ้น และทำการคั้นต่อนะครับ โอ้โอ้โดยพวกเรานะครับจะทำการกรองส้มนะครับ เพื่อให้ได้น้ำที่ไม่มีเปลือกมันผสมมาด้วยนะ และขั้นตอนต่อไปนะครับ ติดตามกันได้เลยครับ ต่อไปแอปเปิล
แล้ว
โดยที่เรานะครับจะหั่นเป็นแอปเปิลเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เพื่อเราที่นะครับจะบดแอปเปิลเอาน้ำของมันนะครับ ออกให้มาได้เยอะที่สุดครับ ตอนต่อไปนะครับ
รสชาติเป็นก็
จะเป็นการปั่นนะครับเพื่อเอาน้ำออกมาจากแอปเปิลนะครับ
เดี๋ยวก่อน ไหน ใส่น้ำของปั่น
และเราก็จะเติมน้ำลงไปในเครื่องปั่นนะครับ จะทำการกรองน้ำแอปเปิลนะครับ เพื่อให้ได้น้ำอย่างเดียวนะครับ โอนะครับเป็นชิ้นเล็กๆและนำไปใส่ในเครื่องปั่นนะครับ โดยพวกเรานะครับจะใช้ส้มโอจำนวนสองลูกนะครับในการทำน้ำยาซักผ้านะครับ โดยพวกเรานะครับ จะทำการ จะทำการปั่นนะครับน้ำส้มโอนะครับ และเราจะเติมน้ำลงไปในเครื่องปั่นนะครับ และทำการปั่นนะครับเพื่อให้ได้น้ำส้มโอออกมานะครับ และพวกเรานะครับจะทำการกรองน้ำน้ำส้มโอออกมานะครับ และพวกเราก็จะได้น้ำส้มและน้ำส้มโอส้มเขียวหวานและก็องุ่นและก็แอปเปิลนะครับที่เราคั้นมาได้นะครับและต่อไปนะครับเราจะทำการนำไปผสมกับ น้ำยาหัวเชื้อนะครับที่พวกเราจะทำกันนะครับ และจากนั้น คนเกลือให้ละลายเข้ากับน้ำ และเราก็จะได้น้ำเกลือนะครับเพื่อไปผสมกับน้ำยาซักผ้าของเรานะครับ แบ่งน้ำยาซักผ้าจำนวน สี่ช้อน สี่ช้อนพูนๆนะฮะ จากนั้นเติมน้ำเกลือ และคนให้เข้ากัน น้ำเกลือนะครับเราจะใช้ ห้าถึงหก ช้อนนะครับ และคนให้เข้ากันนะครับ ใส่โซดานะครับ จำนวนสอง สองทัพพีนะครับ จากนั้น คนส่วนผสมให้เข้ากัน และขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะทำน้ำยาซักผ้ารส กลิ่นส้มนะครับส้มเขียวหวาน ต่อไปนะครับเราจะทำน้ำยาซักผ้าจากแอปเปิลนะครับโดยเรานะครับจะทำเหมือนเดิมนะครับ และน้ำยาซักผ้าจากผลไม้อันสุดท้ายนะครับ ก็คือน้ำยาซักผ้าจากส้มโอนะครับ
น้ำยาซักผ้าทั้งสี่ผลไม้นะคะ ได้แก่องุ่น ส้มเขียวหวาน แอปเปิลแล้วก็ส้มโอนะคะ เสร็จสิ้นค่ะ
หลังจากที่เราพักไว้แล้วนะครับ เราจะนำน้ำยาซักผ้าจากผลไม้ที่เป็นองุ่นนะครับนำลงไปใส่ในขวดนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะเอาส้มเขียวหวานนะครับ กรองลงไปในขวดนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะนำน้ำยาซักผ้าจากแอปเปิลนะครับ กรองลงไปในขวดนะครับ และต่อไปนะจะเป็นน้ำยาซักผ้าจากส้มโอนะครับ จะเห็น ส่วนตัวบรรจุภัณฑ์นะครับ ให้พับตามขนาดตามนี้เลยนะครับ และวัดขนาดตามนี้ได้เลยนะครับ สอบเลยนะครับ เห็นไหมครับว่าจะเกิดฟองนะครับ นะครับ แล้วก็ไม่แสบมืออะไรเลยนะครับ เพราะว่าทำมาจากน้ำยาซักผ้าจากผลไม้นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ